นั่งดูละครน้ำเน่าอยู่นิดหนึ่ง ให้อยู่ไหนคนที่พูดเมื่อกี้อยู่ไหนให้นั่งด้วย ยังอยู่ไหม เออนั่งฟังหันหน้ามา
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ขออนุญาตประท้วงตามข้อบังคับข้อเก้าครับท่านประธาน
ดีครับก็ ครับท่านท่านตีครับ
อะไรคุณมึงพูดคุณพูดตั้งเยอะผมยังไม่ประท้วงคุณเลย
ผม
ครับครับจะจะท่านท่านท่านประท้วงใช่ไหมฮะเชิญ
ท่านประธาน ไม่ได้นะครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงขอให้ผมได้ใช้สิทธิประท้วงนะครับ
ท่านตีเราเน้น ครับใช่ครับ
ครับเรียนท่านประธานครับผมชุติพงศ์วิพัญโยครับ พรรคประชาชนขอประท้วงข้อเก้าให้ท่านประธานควบคุมความสงบเรียบร้อยในที่ประชุม และก็ขอชี้แจงขอบอกผ่านท่านประธานไปยังเมื่อสักครู่บุคคลเมื่อสักครู่ครับว่าเวลาพูดในสภาให้พูดผ่านท่านประธาน
ครับ
แล้วก็
ครับครับ เข้าใจเลยนะ
ให้ผมพูดจบก่อนได้ไหมครับ
ครับ
ผมยังไม่ได้พูดอะไรไม่สุภาพเลยครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้หมายความครับแต่ว่าผมจะวินิจฉัยเพราะว่าท่านพูดผมเข้าใจแล้วผมกำลังจะความจริงกำลังจะพูดกับรัฐมนตรีพอดีเอาท่านท่านเอาให้จบก็ได้นะครับ
ครับ ครับก็จะเรียนอย่างนี้ครับสภาเป็นที่อันทรงเกียรติเป็นที่ของตัวแทนประชาชน แล้วท่านประธานก็ควบคุมให้มีความสุภาพเรียบร้อยแต่พฤติการเมื่อสักครู่เนี่ยไม่เหมาะสมในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ยังไงรบกวนท่านประธานควบคุม
ครับได้
บุคคลเมื่อสักครู่ด้วยครับขอบคุณครับ
ได้ได้ได้ครับครับท่านท่านตรีครับเพราะว่า
ครับขอโทษครับท่านประธานกราบเรียนท่านประธานที่ที่เคารพครับ
ผมผมก็เดี๋ยวผมขอเรียนท่านรัฐมนตรีพอดีเขาประท้วงมาผมขอวินิจฉัยว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับผู้สภาต้องพูดกับประธานครับแล้วก็ไม่ต้องชี้หน้านะครับเชิญครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับครับท่าน ครับครับ ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพแต่พอคุณพูดมาเป็นหนังฉากผมชั่วผมเลว ผมก็บอกผมไม่เคยเจอสสเลวเท่าคุณเหมือนกันนะ เออ ไอ้ฮะขอโทษทีท่านประธานผมอาจจะพูดจาไม่เพราะขอโทษที
ประท้วงครับท่านประธานครับ ขอประท้วงครับ
เจ็บปะ เจ็บประท้วงก็
ขอโทษทีขอโทษก็ผมขอโทษท่านประธานแล้ว
ผมอนุสรณ์แก้ววิเชียรครับ พรรคประชาชนครับขอประท้วงท่านประธานตามข้อเก้าครับและขอประท้วงท่านผู้อภิปรายตามข้อหกสิบเก้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้เขา ครับ ครับ
ผมเข้าใจนะครับว่าท่านใจร้อนนะครับ เพราะว่าท่านจากรัฐมนตรีว่าการกลายเป็นรัฐมนตรีช่วยนะครับขอบคุณครับ
ครับคุณก็อย่าไปเสียดสีนะครับอย่าไปเสียดสีครับท่านท่านรัฐมนตรี
ไม่เป็นไรท่านประธานเรื่องเล็กเรื่องนี้นะครับท่านประธานที่เคารพ
ก็ขอขอโทษแล้วเมื่อกี้
นะฮะ คนที่รู้จักผมดีพอเนี่ยเขาจะรู้ผมไม่ยุ่งกับใคร
ครับครับเชิญครับเชิญครับ
ครับท่านประธาน
ท่านประธานครับ ผมประท้วงท่านประธานข้อเก้าครับ
ครับ ครับคุณประกอบรุเชิญ
คือท่านประธานให้ให้ท่านรัฐมนตรีแค่ขอโทษไม่ได้นะครับ ท่านรัฐมนตรีต้องถอนนะครับ
โอเคผมขออนุญาตโทษทีครับผมขออนุญาตถอนนะท่านประธาน
ผมประท้วงท่านประธานนะครับ
ครับครับเชิญครับ
ท่านประธานผมขออนุญาตถอนครับท่านขอโทษครับ
อ่าก็ถอนถอนแล้วครับเชิญเชิญครับท่านรัฐมนตรีครับ
คือผมกราบเรียนนะครับท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกทุกท่านอยู่ที่นี้แล้วกันว่า ผมไม่ควรให้เกียรติสมาชิกทุกคนนะครับผมไม่เคยกล่าวหาสมาชิกท่านใดทุจริตหรือโกง แต่คนที่กล่าวหากับผมอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันก็ต้องพิสูจน์กันถึงที่สุดนะครับท่านประธาน ผมกราบเรียนนะครับว่าการที่โชว์กล่องเงินผมถามว่าเข้าไปให้ใครใครผมเหรอครับ ใครผมไหมอะท่านประธาน แล้วเขาถามทุเรียนนี่ว่าอยู่ไหนมาเป็น มามาเจอกันหน่อยดีกว่าผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าอยู่ไหนผมอยากจะถามเขาเหลือเกินว่าเฮ้ยคุณคุณให้การอะไรอย่างเงี้ยผมอยากจะรู้เหมือนกัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างท่านประธานครับมันอยู่ในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด ผมกล้าที่จะยืนยอมรับการตรวจสอบทั้งหมด ผมลูกผู้ชายพอถ้าสิ่งใดสิ่งใดที่คิดว่าเรา ผิดพลาดหรือเราทำ ทุกอย่างอยู่ในกระบวนการยุติธรรม แต่ไม่ใช่มากล่าวหากันว่ารายวันทุจริตคดโกงทำให้กองทุนมีปัญหาเรื่องนู้นนี้มาไร้สาระ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ